โรงเรียนเขาชะเมาวิทยาตั้งอยู่ณอำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สี่ร้อยสามสิบสี่ คน และบุคลากรในโรงเรียนทั้งหมด สามสิบเอ็ด คน โดยมีสภาพแวดล้อมที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติ ภูเขาน้ำตก และต้นไม้นานาพันธุ์ สถานที่ท่องเที่ยวทั้งเชิงอนุรักษ์และวัฒนธรรม อาชีพหลักของคนในชุมชนคือการทำเกษตรสวนผลไม้ ซึ่งถือเป็นอาชีพที่ทำรายได้ดี และเป็นจุดเด่นของอำเภอเขาชะเมา โรงเรียนเขาชะเมาวิทยาได้สนองรับนโยบายโรงเรียนนำร่อง เขตพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี โดยมีภารกิจที่สำคัญในการสร้างหลักสูตร และรายวิชาเพิ่มเติม ที่สามารถพัฒนาทักษะ และตอบสนองความต้องการของผู้เรียนให้มุ่งไปสู่อาชีพอุตสาหกรรมเป้าหมาย มีการจัดการประชุมกับคณะกรรมการสถานศึกษาคณะครู และตัวแทนชุมชน ซึ่งได้ร่วมกันวิเคราะห์ออกแบบ และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยใช้ชะเมา Curriculum Model ในการพัฒนาดังนี้ C Check ตรวจสอบระบุวิเคราะห์ปัญหา S Holistic Management การบริหารจัดการแบบองค์รวม A Activeness การทำงานเชิงรุก M Monitoring Process ติดตามกระบวนการทำงาน A Assessment ตรวจสอบและประเมินผล O Operation ก้าวหน้าอย่างเป็นระบบ ด้วยกระบวนการดังกล่าว จึงได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มุ่งเน้นการตอบสนองอาชีพในชุมชน ได้แก่การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ การเกษตร และเทคโนโลยีชีวภาพ การแปรรูปอาหาร ซึ่งทำให้เกิดรายวิชาเพิ่มเติมที่เกี่ยวข้องดังนี้ รายวิชานักธุรกิจทุเรียนยุคใหม่ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นม หนึ่ง เป็นหลักสูตรการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมคุณลักษณะความเป็นผู้ประกอบการของนักเรียน ในด้านการเกษตรของไม้ผล ซึ่งเป็นหลักสูตรรายวิชาที่พัฒนารวมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้มีการจัดกิจกรรมศึกษาดูงาน ณ สวนเย็นเซเจ้าของสวนทุเรียน และเป็นคาเฟ่ประจำท้องถิ่น ด้วยความที่ได้รับสนับสนุนงบประมาณอย่างต่อเนื่อง จึงมีการพัฒนาต่อยอดโครงการคือจัดทำสวนทุเรียน ติดตั้งระบบรดน้ำออนไลน์ บริเวณหลังโรงเรียนเขาชะเมาวิทยา รายวิชาแปรรูปอาหาร จัดการเรียนในระดับชั้นม หนึ่ง เน้นศึกษาคุณลักษณะทั่วไปของวัตถุดิบ การเตรียมและการเลือกวัตถุดิบจากท้องถิ่น นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อาหาร ทั้งนี้ยังมีรายวิชาโครงงานแปรรูปอาหารจัดการเรียนในระดับชั้นม สาม โดยใช้โครงงานเป็นฐานในเรื่องการถนอมอาหาร และการแปรรูปอาหารจากวัตถุดิบในท้องถิ่น เพื่อเพิ่มทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน หลักสูตรรายวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพและความงาม ตามแนวทาง Project Based Learning ในระดับชั้นม สาม ร่วมพัฒนากับศูนย์วิทยาศาสตร์ศึกษา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนักเรียนได้รับความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพ และความงามเบื้องต้น ได้ลงมือสร้างผลิตภัณฑ์ เพื่อแก้ปัญหาโดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น ได้มีการจัดกิจกรรมเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดระยอง ศึกษาผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพ และความงามที่มีสุขฟาร์ม มีการทำสบู่ก้อนและสบู่เหลว ซึ่งเกิดจากการทำข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ ร่วมกันกับทางมหาวิทยาลัย ราชภัฏรำไพพรรณี การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาส่งผลให้นักเรียนเกิดการริเริ่มในการพัฒนาผลงาน โดยได้มีการนำผลงานเช่นซาลาเปาทุเรียน และน้ำพริกทุเรียนไปนำเสนอในงาน To be Number One นำองค์ความรู้ที่ได้จากการชงชากาแฟแซนด์วิชไปประกอบอาชีพเปิดร้านได้จริง นักเรียนนำทักษะที่ได้เรียนรู้ในรายวิชานักธุรกิจทุเรียนยุคใหม่ นำไปใช้จริงในสวนที่บ้าน สามารถทำสบู่ก้อนสบู่เหลวใช้ได้จริง และนำความรู้การแกะสลักไปแข่งขันในรายการการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ผลที่เกิดกับโรงเรียนและชุมชน โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ในการจัดระบบการให้น้ำโดยใช้เทคโนโลยี การผลิตและการแปรรูปอาหารจากวัตถุดิบในท้องถิ่น การสนับสนุนดูแล ช่วยเหลือครู และนักเรียนในการจัดการเรียนรู้ประสานชุมชน เพื่อพัฒนาอาชีพ และเพิ่มทางเลือกในการประกอบอาชีพ